ว้าวว้าวว้าวทุกคนวันนี้ลุงเดชขอเอาใจสายมูกันหน่อยนะจ๊ะ ฮ่าฮ่านี่เลยจ้าพญาสุบรรณในคุ้นเคยดีเลยใช่ไหม ราชาหมู่มวลวิหคชาติแห่งแดนหิมพานต์ตัวเป็นมนุษย์ สีแดงสด หัวเป็นนกอินทรีทอง ปีกและหางใหญ่โตอลังการ สีทองสกลัง กระพือปีกที แสงสะท้อนแดดวูบวาบเห็นมาแต่ไกล ฮ่าฮ่ามีพญาสุบรรณอยู่ที่ไหน มนต์ดำคุณไสยปีทรงปีศาจผีเผลอกระเจิดกระเจิง ตูดแปนแบบไม่เหลียวหลังอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าแถมยังเรียกทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมาได้ด้วยนะเออ อยู่ในวิมานฉิมพลีที่แปลว่าต้นงิ้ว แถวแถวเชิงเขา ไกรลาดนั่นแหละจ้า เป็นไงสายมูชอบกันมะ คอมเมนต์บอกลุงหน่อยนะ อย่าลืมต่อแถว กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเดชสตอรี่ ให้ยาวไปถึงปากซอยด้วยเด้อ ฮ่าฮ่าลุงไปมูกอง เพื่อช่องจะปัง ฮ่าฮ่าบายจ้า